รวมแล้วครับรวมแล้วครับพี่น้องรวมแล้ว เอาละครับ รวมแล้วครับรวมแล้ว เจ้าหลิวนี่ปีกกิบปีกกิ๊บกิ๊บหัวปักธรณีเลยนะครับผมพี่น้อง ดูครับจะเข้าตีหรือเปล่า เดินแล้วครับเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับปุ๊บ หัวปักธรณีกิบปีกกิ๊บกิ๊บนะโอ้โหขึ้นข้างบนครับ ลงมาไหมลงมาไหมเอาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวครับ หามุมก่อน ย้อนแสงเลยนะครับพี่น้องครับ มาลุยสายเหนียวแล้วครับวันนี้เจ้าหลิว อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ครับอ๋อครับเดินลงมาแล้วครับลงมาแล้วเอาโคแล้ว อืม อย่างนี้มีสิทธิ์ครับอย่างนี้มีสิทธิ์ครับผมฮึบ โอ้ย อะไรล่ะครับอย่างนั้น แม่ หลิ่วกำลังเรียกใหม่อยู่ครับผม แม่อยู่บนหัวนึกว่าจะโดดลงคอนครับ บินออกเฉย สงสัยจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับผมพี่น้อง นี่ก็เย็นมากแล้วครับ จะหกโมงเย็นแล้วครับผม อ่ะลาจริงๆแล้วครับพี่น้องครับ ไม่เอาแล้วครับผม เย็นแล้ว กลับบ้านแล้วครับผม ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม